โชคดีปีใหม่ครับ โชคดีปีใหม่นะครับ อ๋อครับครับ เอาไปจากแคนาดาเลยเหรอครับอยู่ที่นู่นหรือเปล่า มีเลือกตั้งมีเลือกตั้ง เอออยู่แม่แตงนะโอเค มอนทรีออล ออนทาริโอแวนคูเวอร์ ได้อยู่นะแวนคูเวอร์ ครับขอบคุณมากครับอันนี้กล้องใครครับ เดี๋ยวเราจะได้เบอร์เลย ได้ครับสวัสดีครับไม่ได้เจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่เจ้า ครับสวัสดีปีใหม่เจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ ใช่ครับเชิญเชิญ แป๊บนึงครับ โอเคโอเคนี่สสอยู่ด้วยนะสเตือนอยู่ไหน โอเคจ้าขอบคุณมากจ้า จ้า จ้าไปไป ถ่ายยากโอเคจ้า โอเคครับออกกำลังกายมาครับใช่ครับคลายหนาวเลยนะ วิ่งอากาศหนาวๆอย่างนี้สบายดี ครับขอบคุณมากครับโชคดีครับ เชิญต่อ สวัสดีปีใหม่เจ้าสวัสดีจ้า
ได้ค่ะได้ค่ะ ไอเดือนเอากล้อง
สวัสดีปีใหม่ครับ นี่คิดเผื่อสื่อเลยนะเรื่อง นายกอบจด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาเบอร์มาบอกเดี๋ยวรอแป๊บนึง เบอร์ยังไม่รู้ ระวังล้มนะจ๊ะ จริงๆครับ แล้วตอนนี้ มีคนอยู่ที่นู่นหรือเปล่า อ๋อคุณอยู่ที่นู่นมาก่อนแล้ว สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับ มากาศมาสวัสดีปีใหม่ที่นี่แล้วก็พาสสเขตมาด้วยแล้วก็มาประกาศว่าเดี๋ยวอบจเลือกตั้ง1 กุมภาพันธ์บอกล่วงหน้าเดี๋ยวผู้สมัครคงตามมาทีหลังครับใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับไปเลือกตั้งกันนะครับ
โอ้หล่อดีเนาะ
ได้ 1 2 3ครับสำรองครับ1 2 3ครับ โอเค ตรงนี้กายหยาบใช่ไหม กายละเอียดยังอยู่บนเตียงอยู่เลย ยิ้มหวานหน่อย อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับขอรับส้มนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีปีใหม่ที่ตลาดที่กาดแล้วก็มาช่วยประชาสัมพันธ์ว่า1 กุมภาพันธ์จะมีเลือกนายกอบจเชียงใหม่ครับ เซลฟี่กันไหมพี่ จำได้อ๋อ แต่ผมจำ
มันหลุดไปอยู่จริง อันนี้ลูกอะไรครับเนี่ยนี่หมูเด้ง นี่ไงหมูเด้งดึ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 ง เฮ้ยไม่ได้นี่ของคุณจริง
ตัวอะไรครับเนี่ย
หมูเด้งหรือหมาเด้งเนี่ย
หมูเด้ง มาต้องบอกหมูเด้ง
อันนี้มันจาง
หมูเด้ง
เข้าห้องน้ำหน่อยเลย พากาเบอร์ 1หมูเด้งเหรอ
เด้งครับอันนี้ทำให้โดยเฉพาะ
กินหมูเด้งเลยเหรอเห็นเขาบอกจะแต่งงานแล้วนี่ใช่ไหมหมูเด้ง หมูเด้งไม่โสดแล้วนี่พี่ชายยังโสดอยู่เลย
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไร นี่อยู่ญี่ปุ่น ขอโทษนะหมูเด้ง เอาทีละขาแล้ว เขาจะโกรธผมไหมเนี่ย กินหมูเด้ง
แฟนเขาโกรธไหม
เหรอ งั้นไม่กินอ่ะเอาไดโนเสาร์มากินดีกว่า มีไดโนเสาร์ไหมเอาไดโนเสาร์มากินดีกว่า
โอ้ไดโนเสาร์มาด้วย
บอสครับขอไข่ลวกสอง ผมยกเพิ่มพลังอยู่ ตัวไหนอร่อย อร่อยหมดครับ
ไม่เอาไม่อยู่ไหน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ